สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราพามาดูผลงานอีกชิ้นหนึ่งของ Amata Lift นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงแรมบ้านสวนสวีทนะคะ ซึ่งเป็นอาคารเก่ากว่า100 ปีแล้วนะคะ แล้วก็เป็นมรดกตกทอดมาสู่รุ่นหลานเลยนะคะ ซึ่งทางเจ้าของเองนะคะก็ต้องการ renovate พื้นที่อาคารหลังนี้นะคะ ให้เป็นโรงแรมนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสไตล์ modern antique นะคะ โดยที่เจ้าของนะคะก็อยากจะคงสถาปัตยกรรมเดิมเอาไว้นะคะ โดยที่ไม่ทุบทิ้งไปอย่างเช่นบันไดตรงนี้เป็นต้นนะคะ ก็เลยมีดำริที่ว่าอาคารหลังนี้เนี่ยเนื่องจาก 5 ชั้นก็เลยจะต้องติดตั้งลิฟต์นะคะ ก็เลยมีการต้องสร้างบันไดใหม่แล้วก็รื้อบางส่วนนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูลิฟต์กันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 4 ของอาคารหลังนี้แล้วนะคะ ชั้น 4 ตรงนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของ space เปิดโล่งนะคะ ซึ่งทางเจ้าของเองนะคะ ก็อยากจะคงดีไซน์ของอาคารหลังนี้เอาไว้นะคะ ให้เป็นลักษณะของ Asian feel นิดนึง แล้วก็มีความ antique นะคะ โดยที่อาคาร 5 ชั้นหลังนี้นะคะ ท่านเจ้าของก็อยากจะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับ ผู้ใช้งานนะคะ แล้วก็อยากจะเพิ่มความที่เป็น modern luxury นิดหนึ่งนะคะ ก็เลยจะได้เป็นสไตล์ที่เป็น Asian luxury นะคะ เดี๋ยวลองลงมาดูตัวลิฟต์ชั้น 4 กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ดีไซน์ตัวลิฟต์กันนะคะ ซึ่งลิฟต์ตัวนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะประตูบานเลื่อนนะคะ แล้วก็ประตูเนี่ยจะเป็น stainless steel สี rose gold เลยนะคะ ซึ่งพอมาติดตั้งคู่กับตัวผนังที่ทางช่างเจ้าของดีไซน์ไว้นะคะ ก็จะมีความสะท้อนกับพื้นไม้เนี่ยก็มีความเข้ากันมากทีเดียวเลยค่ะ ซึ่งตรงพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่ท่านเจ้าของนะคะรื้อออกมานะคะ เพื่อที่จะติดตั้งบันไดใหม่นะคะ แล้วก็วางตัวลิฟต์เข้าไปนะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีพื้นที่อยู่ที่1เมตร40คูณเมตร80ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ด้านในตัวลิฟต์กันนะคะ ซึ่งใน cabin ของตัวลิฟต์นะคะ ก็จะเป็นลักษณะสี rose gold ทั้งตัวเลยนะคะ แล้วก็จะเล่นสีด้วยการที่เป็น two-tone นะคะ ด้านหนึ่งจะเป็นสีด้าน แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นเงานะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเงาเนี่ยทำให้สะท้อน reflect ออกมา แล้วทำให้ลิฟต์เนี่ยไม่ดูแคบไปนะคะ แล้วก็ตัวพื้นนะคะก็จะเป็นลักษณะของ วัสดุที่ทำความสะอาดง่ายนะคะ เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นโรงแรมนะคะ มีผู้ใช้เข้าออกตลอดเวลาค่ะ ซึ่งอาคารหลังนี้นะคะเป็นอาคาร 5 ชั้นนะคะ ชั้นบนสุดจะเป็นพื้นที่ private ของท่านเจ้าของนะคะทาง Amata Lift มันจะมีข้อพิเศษอยู่นิดนึงนะคะ คือเราสามารถติดตั้งลิฟต์ตัวนี้นะคะ โดยที่ไม่กระทบโครงสร้างของอาคารนะคะทำให้สามารถติดตั้งลิฟต์ได้ไปถึงชั้นบนสุดของอาคารเลยค่ะ